รู้บ้างไหม เกิดอะไรขึ้นกับบริษัทเรา
ใจเย็นครับเจ้านาย เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ผมเหรอ ผมรู้ทุกอย่าง ยกเว้นงานหรือหน้าที่
ผมมาซ่อมแอร์ครับ
บอกมานะ พวกป้าใช่ไหมเป็นคนทำ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ทำ เอ๊ะ หรือว่าฉันทำ พวกคุณใช่ไหมที่เป็นคนทำ